สวัสดีครับแฟนๆคอกีฬานะครับวันนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับนักสอยคิวไทยนะครับ ซึ่งการแข่งขันกีฬาบิลเลียดในซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับณเมืองฮานอยประเทศเวียดนามเนี่ยเมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับมีการประชุมนะครับผู้จัดการทีมและโค้ช รวมถึงคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับที่ฮาดองยิมเนเซียมนะครับเพื่อจะกำหนดกฎระเบียบกติกานะครับการแข่งขันต่างๆโดยมีนายชัยพงศ์ กรสุลมนะครับผู้จัดการทีมโค้ชต่ายชูชาติไตรรัตนประดิษฐ์นะครับโค้ชหน่อยกิตติพงศ์พรชัยรับทราบฟังรายละเอียดทั้งหมดนะครับ โดยมีการจับ ฉลากการแข่งขันนะครับประกบคู่นะครับแต่ละชนิดกีฬานะครับมีสนุกเกอร์นะครับมีพูลบิลเลียดและแครอมโบลนะครับ ปรากฏว่าบิลเลียดประกบคู่นะครับทีมชาติไทยนะครับโชคดีคว้าเหรียญทองแดงนะครับตุนในกระเป๋าไว้แล้วนะครับเพราะมีเพียงแค่สี่ชาติที่เข้าร่วมแข่งขันซึ่งทีมไทยจับฉลากไปเจอกับคู่แข่งจากสิงคโปร์นะครับ ทำให้มีโอกาสที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศได้นะครับสำหรับในช่วงสายนะครับวันที่สิบสามนะครับพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยกัปตันทีมสนุกเกอร์ต๋องสิทธิ์ฉ่อยนะครับวัฒนาผู้อบอ้อมอดีตมือสามของโลกนะครับได้พาทีมสนุกเกอร์บิลเลียดพูลและแครอมบอลนะครับลงทำการฝึกซ้อมเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงนะครับที่ฮาดองยิมเนเซียมนะครับซึ่งนักกีฬาทุกคนนะครับได้ลงฝึกซ้อมอย่างเต็มที่และได้ทำการฝึกซ้อมอีกในรอบค่ำนะครับเวลาทุ่มตรงก็ถือว่าซ้อมหนักเลยนะครับในเรื่องของ การเตรียมตัวนะครับโดยมีโค้ชจุ้ยนะครับวีรพงศ์บริสุทธิ์สุขมลนะครับมาควบคุมการฝึกซ้อมนะครับก่อนที่จะแข่งขันในวันที่สิบสี่นี้นะครับโดยจะเริ่มการแข่งขันนะฮะของกีฬาเนี่ยคิวสปอร์ตเนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับวันที่สิบสี่เนี่ยที่ฮาดองยิมเนเซียม จะเริ่มเวลาประมาณสิบนาฬิกาครับโดยมีนะครับสนุกเกอร์หกแดงประเภทเดี่ยวนะครับลงทำการแข่งขันในรอบสิบหกสุดท้าย นุกสากลนะครับกิตตินัทนะครับนักสอยคิวมือหนึ่งของไทยนะครับลงดวลคิวกับลิมชุนเกียก นะครับนักสนุกจากประเทศสิงคโปร์นะครับเวลาบ่ายสอง เป็นการแข่งขันพูลเก้าลูกเดี่ยวนะครับบูพัทยาปีชา นะครับบุญม่วงแชมป์พูลเก้าลูกนะครับ ประเทศไทยพบกับหงสาวดีวงไซนะครับนักกีฬาจากสปป.ลาวนะครับในและในเวลา สิบแปดนาฬิกาบิลเลียดเดี่ยวนะครับนุกจันนะครับยุทธภพภาคพจน์นะครับเหรียญเงินซีเกมปี สองพันสิบเก้า ฟิลิปปินส์ลงเล่นในรอบแปดคนสุดท้ายพบกับเหงียนไทบินนะครับนักกีฬาจากเวียดนามส่วนพูลเก้าลูกเดี่ยวหญิงนะครับติ้งต่าง บี ดี ซี นะครับ วุฒิพันธ์คงคาเขตนะครับนักกีฬาพูลสาวไทยพบกับซับทูดาวีซูฮาน่านะครับจากประเทศมาเลเซีย จากประเทศมาเลเซียนะครับยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจติดตามเชียร์ให้กับนักสอยคิวไทยนะครับซึ่ง มีลุ้นในหลายเหรียญเลยนะครับ ในรอบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะครับ โดยพี่ต๋องศิษย์ฉ่อยเราเนี่ยนะครับนำทัพไป ยังไงฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Aku suka.